สวัสดีค่ะพี่ๆมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยเจ็ดแล้วนะคะพี่ของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่นี่จ้าเก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะจ๊ะพี่นี่สแกนตรงนี้นะคะพี่เอาโทรศัพท์สแตมป์ตรงนี้แล้วส่งสติกเกอร์มานะคะยืนยันว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วจ้ะพี่จ๋ามาชมองค์แรกกันก่อนเลยนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะพี่เป็นพระพุทธชินราช พุทธชินราชนะจ๊ะพี่ปีสองพันห้าร้อยนะองค์นี้สวยงามมากเลยนะคะพี่ขาพี่ชมให้ดีนะผมสามารถถอดได้นะคะพี่ชมรอบๆองค์พระก่อนนี่ค่ะ องค์พระนะจ๊ะพี่ตรงนี้นะจะเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ขออภัยนะคะพี่เพราะว่าสปอตไลท์อะพี่ มันจะสะท้อนกับองค์พระนะพี่เนาะสะท้อนพระเป็นสองกษัตริย์พี่ตรงนี้นั่น number ยี่สิบหกนะพี่นะข้างหลังมีนี่คำเขียนแบบนี้นะพี่ตามนี้เลยพระองค์นี้นะคะพี่สวยสมบูรณ์มากเลยนะคะพี่ number ตรงซุ้มนะคะพี่ก็ตรงกันนะคะพี่เป็นเลขยี่สิบหกนะคะจ้ะสวยงามแบบนี้จ้ะพี่จ๋าสวยมากเลยซ้ายและขวานะคะพี่ทั้งสองด้านนะจะประกอบไปด้วยเวสสุวรรณนะคะพี่นี่สวยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะสำหรับองค์นี้นะคะพี่ความสูงนะคะจากซุ้มนะคะจะหลดฐานล่างนะคะอยู่ที่ประมาณสิบสองนิ้วนะคะพี่ขาแต่ว่าจากนี้นะคะเศียรนี้นะคะจะหลดฐานนี้นะคะอยู่ที่เก้านิ้วจ้ะพี่นะคะหน้าตักห้านิ้วจ้ะพี่สวยงามแบบนี้นะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่พี่ท่านใดเคยเช่าพระบูชาไปแล้วว่าจะรู้ว่านัดห่ออย่างดีนะคะพี่สำหรับองค์นี้นะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะพี่ พระบูชานะคะพี่ขออนุญาตบวกเพิ่มหนึ่งร้อยนะจ๊ะพระมีน้ำหนักและแพ็คอย่างดีนะคะพี่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ค่ะห้านิ้วแบบนี้ค่ะขออภัยนะคะพี่ขาพระมีน้ำหนักเนาะเวลานัดจับเนาะต้องขออภัยพี่ด้วยเลยนี่อย่างเนี้ยจ้ะพี่ความสูงจากตรงนี้นะคะพี่จะหลดฐานล่างนะอยู่เก้านิ้วจ้ะถ้าเป็นจากซุ้มนะคะพี่จากซุ้มบนนะคะซุ้มที่เราสามารถถอดได้ประมาณสิบสองนิ้วแบบนี้จ้ะพี่ขออภัยพี่ๆนะคะทำให้เสียสายตาเลยเนาะเพราะว่าสปอตไลท์อะค่ะพี่ต้องส่องให้เห็นองค์พระความชัดเจนเนาะตำหนิริ้วรอยผิวพรรณนะคะพี่เนาะเนี่ยจ้ะ แต่สวยมากจ้ะพระพักตร์สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ต่อมานะคะพี่มาชมพระปกนะจ๊ะพี่พระนาคปกนะพี่นะนี่ เป็นเนื้อออกสีดำๆหน่อยนะพี่นะแต่เป็นก้นดินไทยตรงนี้จะแปะทองมานะคะพี่ค่ะ พระพักตร์สวยสมบูรณ์เช่นกันค่ะพี่พระองค์นี้ไม่มีตำหนิตรงไหนนะคะพี่ไม่หักไม่ซ่อมไม่ได้ทั้งนั้นนะคะพี่ใต้ฐานเป็นดินไทยนะหน้าตักนะเดี๋ยวนัดวัดให้นะคะพี่ค่ะให้ชมพระพักตร์ก่อนนะคะพี่ด้านหลังเป็นปกแบบนี้นะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะเดี๋ยวนัดวัดให้นะคะพี่พอย่อภาพลงมาแล้วพี่จะเห็นองค์พระลักษณะแบบนี้นะคะสวยงามแบบนี้นะ นัดวัดขนาดให้นะพี่ขนาดองค์พระนะคะพี่อยู่ที่ห้านิ้วแบบนี้ค่ะความสูงนะคะพี่จากปกลงมานะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ จากปกลงมาอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะจ๊ะพี่อย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่สิบนิ้วค่ะสิบนิ้วค่ะความชัวร์นะคะสิบนิ้วค่ะพี่ ไปนะ นี่จ้ะพี่อย่างนี้เลยนะคะพี่ขานี่ค่ะสิบนิ้วเลยจ้ะพี่สิบนิ้วนะจ๊ะพี่หน้าตักนะพี่เห็นแล้วนะประมาณนะนี่นะสี่นิ้วกว่าๆเกือบห้านิ้วราคาเท่ากันค่ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะพี่ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย เหมาะสำหรับขึ้นบ้านใหม่ของขวัญปีใหม่นะคะพี่ขาจ้าระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มนะคะโอนเงินสดส่งฟรีนะคะพี่จ้ะต่อมานะคะพี่มาชมสร้อยงาสร้อยงานะคะพี่เป็นงาทั้งเส้นนะคะพี่ขาหัวเป็นงาหัวเป็นรูปงาช้างแบบนี้นะคะพี่งาเป็นเม็ดแบบนี้นะจัดว่าสวยงามนะพี่นี่เจ้าของเดิมนะคะพี่ขาใส่อย่างทนุถนอมค่ะไม่ได้มีริ้วรอยอะไรไม่ใช่กระดูกนะคะพี่ประกันงานะคะพี่ต้องเป็นงาเท่านั้นนะพี่นะนี่หัวสามารถปลดได้แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนี่มีรอยแตกลายงาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่รอยแตกลายงานะอย่างนี้สวยงามแบบนี้นะคะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่สร้อยงาเส้นนี้สวยมากเลยเหมาะทั้งพี่ผู้หญิงและพี่ผู้ชายนะคะพี่เพราะตรงหัวนี้นะจะขนาดเล็กๆน่ารักนะคะพี่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเหมาะสำหรับคนที่ชอบเรียบๆอะค่ะพี่เรียบๆนะคะแต่แขวนพระแล้วก็จะสวยแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะนะพี่สวยงามนะเส้นยาวอยู่นะพี่นะนัดวัดขนาดนะพี่นะขนาดความยาวนะคะพี่นะโดยรวมทั้งเส้นนะพี่นะทบเดียวนะอยู่ที่สิบสองนิ้วค่ะสิบสามนิ้วค่ะพี่สิบสามนิ้วคือยี่สิบหกเซนนะพี่คือเป็นเส้นยาวแบบสวมหัวได้เลยค่ะสวมคอได้เลยค่ะไม่ต้องปลดแล้วนะคะพี่สวมได้เลยแต่ถ้าจะปลดนะก็นี่จ้ะปลดที่ว่าจะใส่พระหลายองค์นะพี่เนาะก็เป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋าราคานะคะพี่ราคานะอ่า สองพันแปดร้อย จ้ะพี่จ๋า สองพันแปดร้อย นะสำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะพี่ สองพันแปดร้อย นะคะพี่พี่สามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่ สองพันแปดร้อย นะคะพี่จ้าพี่ต่อมามาชมมีดนี่จ้ะมีดมีดนะคะพี่อันนี้ได้มาเพิ่งคัดออกมานะคะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่เป็นมีดกงจักรนารายณ์นะคะพี่นี่ลายกงจักรนารายณ์นะเป็นมีดไม้แต่จานอักขระชัดเจนเลยพี่จานอักขระชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่นี่เลยนะจ๊ะพี่จานอักขระชัดเจนแบบนี้นะคะพี่ขานี่ตรงด้ามนะจ๊ะพี่จะมีรอยจานแบบนี้สวยงามนะคะมีดสวยงามมากค่ะมีดนะคะสวยงามมากเลยเดี๋ยวนันวัดขนาดก่อนนะคะพี่ขนาดนะขนาดมีดนะจ๊ะพี่ใบมีดนะใบมีดจะเก่าหน่อยนะพี่นะใบมีดที่สี่นิ้วสี่นิ้วเกือบห้านิ้วจ้ะพี่ห้านิ้วจ้ะพี่ห้านิ้วพูดผิดนี่จะห้านิ้วนี่จะโหลดห้านิ้วแบบนี้จ้ะตัวด้ามนะจ๊ะพี่ขออภัยนะคะพี่ตัวด้ามนะคะพี่ด้ามจะอยู่ที่สี่นิ้วจ้ะพี่ด้ามจะอยู่ที่สี่นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋าสี่นิ้วเป็นเก้านิ้วนะจ๊ะรวมทั้งเล่มนะจ๊ะจะอยู่ที่เก้านิ้วนะจ๊ะพี่จ๋านี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ ลายอักขระชัดเจนเลยนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะพี่พี่ท่านใดอยากได้นะ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะพี่ค่ะสวยงามค่ะ สวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ นี่เลยนะคะพี่ รอยจานสวยงามมากค่ะพี่นี่ ของเก่านะคะพี่ต้องมีริ้วรอยเป็นกะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่ค่ะของเก่ามากแล้วนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋านี่เก่าเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ อาจจะให้พี่ชมใกล้ๆก่อนนะนี่ ปรับซูมให้พี่เห็นเลยนะจ๊ะพี่รอยจานนะ จะสวยมากเลยสำหรับพี่ท่านใดที่ไม่มีลายนะคะถ้ามีลายนะคะทักหานัดได้เลยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะมีพี่เป็นด้ามไม้นะคะพี่แต่เป็นไม้มงคลนะคะพี่ เป็นของสวยของงามนะคะพี่น่าเก็บสะสมมากเลย หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับมีดเล่มนี้นะคะพี่ต่อมานะคะพี่ อันนี้มาเป็นมีดงาค่ะ งาทั้งเล่มนะคะพี่ขามีด จ้ะพี่ นี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่รอยจาน รอยจานสวยงามแบบนี้ค่ะพี่ รอยจานจะสวยงามแบบนี้นะคะพี่ขา สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ นะคะพี่ นี่รอยแตกลายงาแบบนี้นะคะพี่ขารอยแตกลายงาเป็นแบบนี้เป็นมีดเหน็บได้นะคะพี่เหน็บได้นะแบบนี้นะ จะพี่นี่ลายนี้นะคะพี่เป็นลายของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาแบบนี้เลยจ้ะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ สำหรับเล่มนี้นะคะพี่ขาเป็นงาทั้งหมดนะคะพี่ สามพันห้าร้อย บาทนะพี่นะประกันงานะคะพี่ สามพันห้าร้อย บาทจ้ะ นะจ๊ะพี่ สามพันห้าร้อย บาทนะแตกลายงาแบบนี้เลยนะคะนัดวัดให้นะคะพี่เป็นงาทั้งเล่มเลยนะจ๊ะพี่เป็นงาทั้งเล่มเลย นะคะพี่ใบมีดนะคะพี่จะอยู่ที่สองนิ้วกว่าๆเกือบสามนิ้วแบบนี้นะจ๊ะ นี่ นะคะพี่ตัวแหนบนะพี่นะจะเป็นแหนบเงินนะคะพี่รัดมาอย่างนี้เลยนะคะพี่ขา รัดมาอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ นี่เลยความยาวของเล่มนะจ๊ะพี่ทั้งเล่มนะพี่นะทั้งเล่มจะอยู่ที่ห้านิ้วนะจ๊ะพี่ขนาดห้านิ้วพอดีเลยนะจ๊ะพี่พี่ท่านใดขอพระเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่ สามพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะมาชมพระโปรโมชั่น อาชมมีดนี่ก่อนพี่มีดมาพร้อมกล่องนะพี่นะ มีดมาพร้อมกล่องนะพี่นะเป็นของหลวงปู่ หลวงพ่อคูณนะพี่นะ มาพร้อมกล่องเลยจ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋ามีดมาพร้อมกล่องเป็นของหลวงพ่อคูณนะพี่นะนี่บานไลนะจ๊ะพี่นี่พร้อมกล่องเลยอุ๊ยขออภัยจ้ะขออภัยจ้ะพี่ล่วงหล่นนี่ไม่ใช่งานะพี่เป็นอะไรไม่ทราบนั้นไม่ทราบเลยแต่ไม่ใช่งานี่จ้ะเป็นของหลวงพ่อคูณนะพี่นะพี่ท่านใดอยากได้ราคาเบาๆเลยพี่นะพี่นะพร้อมกล่องเดิมๆเลยราคาเบาๆเลยพร้อมกล่องเดิมๆสวยงามแบบนี้เลยพี่นี่หลวงพ่อคูณนะเดิมๆพร้อมกล่องเลยพี่จ้ะพร้อมกล่องเลยนะจ๊ะอย่างนี้เลยนะจ๊ะจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย มาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่หาแบบนี้เลยนะ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่ปะไปพับโปรโมชั่นของเราดีกว่ามาเริ่มที่นี่ก่อนเลยพี่องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่นี่เลยตลับฝีพึ่งหลวงปู่ทิมวัดบ้านไร่นะจ๊ะพี่ <laughs> ผิดแล้วจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่เทมวัดอะไรเอ่ยวัดอะไรเอ่ยวัดละหารไร่ใช่เปล่าใช่เปล่าน่ะวัดบ้านไร่พูดผิดเลยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะจ๊ะพี่ปุ๊บปุ๊บปิดแบบนี้เลยนะจ๊ะค่าสามร้อยเท่านั้นนี่พี่ตะกรุดตะกรุดดอกนี้นะ <coughs> เคยขายแพงอยู่นะพี่อันนี้เอามาลดราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยนะจ๊ะพี่ <coughs> สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่นี่ตะกรุดนะสามร้อยจ้ะพี่จ๋านี่จ้าหลวงปู่ทวดนะพี่นะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะเป็นรุ่นนี้เป็นของแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะนี่มีสององค์พี่รีบปิดเลยปิดสององค์คู่กันห้าร้อยจ้ะพี่ได้มาสององค์เท่านั้นจะดูแต่เช้ารีบปิดก่อนเลยนะจ้าพี่ของหายากนะไม่ค่อยได้มานะพี่นะเพิ่งเห็นนี่แหละนัดก็เพิ่งได้มาเหมือนกันเพิ่งเห็นเลยจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่ค่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นปิดตาจ้ะปิดตานะคะพี่นี่ปิดตานินจานะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋าจ้าสามร้อยเท่านั้นต่อมานะคะพี่นี่ <coughs> เป็นหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นี่นี่เนื้อแบบนี้จ้ะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้าพี่จ๋าหลวงปู่โตจ้ะพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่โตนะ อี พี นี้ลดฝุดๆเลยข้างหลังเป็นรูปหลวงปู่โตด้วยจ้ะพี่นี่เป็นเหรียญเป็นเหรียญพูดผิดเป็นเหรียญจ้ะสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยตามด้วยนี่จ้ะสมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่นี่รักแดงๆแบบนี้องค์ที่หนึ่งนะพี่ช่วยจำให้นัดด้วยองค์ที่หนึ่งใต้ฐานเป็นแบบนี้สามร้อยจ้าต่อมานะคะองค์ที่สองค่ะวัดระฆังองค์ที่สองนะคะพี่หา อี พี ที่สองศูนย์เจ็ดนะคะพี่องค์ที่สองใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้าพี่จ๋านี่สามร้อยจ้าต่อมานะคะพี่องค์ที่สามค่ะองค์ที่สามนะคะพี่เนื้อหาแบบนี้เลยด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้าจ้าองค์ที่สามนะจ้าพี่พี่บอกนัดด้วยนะแล้วถ่ายภาพให้นะคะค่ะสามร้อยค่ะพี่ค่ะสามร้อยนี่เลยเต่าจ้ะเต่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าเต่าหลวงพ่อเงินนะจ้ะพี่ สามร้อยเท่านั้นจ้ะ ต่อมานะคะพี่หลวงพ่อไปจ้าเสื้อเกาะฝั่งทนนะจ๊ะพี่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ค่ะพี่ขาสามร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่พี่ท่านใดมีไลน์นะคะสามารถทักขอภาพทางไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่ถ้าไม่มีนะจะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะคะต่อมานะคะพี่หลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้าจ้ะเนื้อเก่าแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ข้างหลังนะคะพี่มีอีกหนึ่งองค์นะคะพี่ จ้ะหนึ่งห้าหรือหนึ่งเจ็ดนั้นไม่แม่นเลยพี่ต้องขออภัยเนี่ยจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า นี่ขุนแผนจ้าขุนแผนนะจ๊ะพี่ขุนแผนหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะพี่ อ่าสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่ชมหลวงพ่อเงินจ้า หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่พิมพ์ขีตานะคะพี่พิมพ์นิยมพิมพ์นิยมพูดผิดใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ นิยมจ้าองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่บอกนั้นด้วยนะองค์ที่หนึ่ง นะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่หา ชมพระหล่อโบราณเนี่ยจ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบเกจินะจ๊ะพี่จ๋าไม่ทราบเกจิเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่ จ้ะพี่จ๋า สามร้อยบาทจ้าจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญเหรียญหล่อนะคะพี่นี่ หลวงพ่อน้อยจ้ะพี่จ๋าข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะ ด้านข้างนี่จ้ะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยนะจ๊ะ <coughs> ตามด้วยนี่จ้ะพี่ <coughs> ขออภัยนะจ๊ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ผงพายกุมารนะข้างหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้ จ้ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นจ้าพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะพี่องค์นี้นะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะตามด้วยขุนแผนอีกหนึ่งองค์นะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ทิมเช่นกันนะจ๊ะอันนี้ใส่ถุงฟิล์มไว้แบบนี้นะคะพี่และพี่ท่านใดปิดช่วยบอกนั้นหน่อยนะว่าองค์ที่ใส่ถุงนะคะพี่สามร้อยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นม้าเสพนางนะคะครูบาวังนะพี่นะจ้าเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่อย่างนี้เลยนะ เป็นอย่างนี้นะคะได้มาแบบนี้นะคะพี่หาสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยจ้ะพี่ต่อมาเป็นองค์ลอยนะจ๊ะพี่องค์ลอยหลวงปู่ทวดนะพี่นะปีศูนย์สองนะเป็นองค์ลอยนะจ๊ะพี่จ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋า ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยบาทนะจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นพระกิ่งนะ <coughs> ขออภัยพี่ๆนะคะพระกิ่งนะคะพี่หลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่ก้นอุดแบบนี้นะคะถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะได้เลยจ้าสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า ปิดตานะคะพี่นี่ปิดตาแบบนี้นะข้างหลังมียันแบบนี้ไม่ทราบเกจิเลยค่ะพี่เป็นแบบนี้นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่สามร้อยบาทจ้าต่อมานะคะพี่องค์นี้นะเป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่นะแต่ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนของท่านนะพี่นะ ต้องขออภัยด้วย นัดใส่ถุงไว้พี่กลัวชำรุดพี่แป๊บหนึ่งนะพี่นะ จ้ะพี่เป็นหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่แต่ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนของท่านนะพี่นะเป็นแบบนี้พี่ พี่ท่านใดทราบนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้าพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่หาด้านหน้าเป็นนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลังเป็นนั่งเป็นกุมารแบบนี้นะคะพี่เงินทองไหลมาอย่างนี้นะคะพี่ ค่ะพี่หาค่ะสามร้อยจ้ะพี่สามร้อยต่อมานะคะพี่เป็นหุ่นพยนต์นะกางเกงแดงแบบนี้นะจ๊ะพี่สามร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทฝิงจ้ะพี่ฝิงหน้าโบสถ์ตัวใหญ่นะพี่นะเป็นเนื้อโลหะนะพี่นะสีทองแบบนี้นะเป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะพี่นะแบบนี้เลยตัวใหญ่นะพี่ สามร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่สามร้อยเท่านั้นจะพี่จ๋าพระโปรโมชั่นองค์ละเอ่อแป๊บนึงนะพี่เหลือหนึ่งหนึ่งองค์นี่พี่หนึ่งองค์นี่หลวงพ่อเดิมนะพี่นะนั่งช้างแบบนี้นะคะพี่หานี่สามร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ค่ะสามร้อยเท่านั้นจ้ะจ้าพระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยหมดแล้วนะพี่นะมาเริ่มที่องค์ละหกร้อยไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะพี่มาเริ่มที่ชิ้นแรกก่อนเลยพี่นี่ ตรงนี้จ้ะพี่พระล่วงจ้ะพี่เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เป็นแบบนี้นะ หกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าหกร้อยผงน้ำมันค่ะแหวกม่านผงน้ำมันนะพี่นะเป็นงานเลี่ยมวินเทจนะพี่ได้มาของเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะถึงมีราคาสูงมาหน่อยนะพี่นะหกร้อยนะพี่นะจ้าต่อไปนะคะพี่เหรียญนี่ค่ะเหรียญนี้นะคะพี่นี่หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะพี่พี่ท่านใดทราบนะเหรียญยันแบบนี้นะ จ้ะพี่ จ้ะพี่นี่ รุ่นนี้นะ จ้ะพี่ หกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าอาจจะมีพระสององค์นะพี่นะนี่สององค์ในเหรียญ นี่จ้ะ เป็นห้อยๆแบบนี้นะพี่นะ จ้ะพี่นี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ อี พี นี้ลดสุดๆนะคะพี่หกร้อยเท่านั้นนะถ้าพี่ท่านใดอยากได้นะคะหกร้อยต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ดูค่ะพี่ กิ่งหลวงปู่ดูนะคะพี่ มีเสียงกิ่งนะคะพี่หลวงปู่ดูมีเสียงกิ่งนะ นี่มีเสียงกิ่งนะคะพี่หลวงปู่ดูมีเสียงกิ่งนะคะพี่หานี่แบบนี้เลยจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่ จ้ะ นะคะพี่ขาจ้ะ หกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่กิ่งหลวงปู่ดู นะคะพี่หลวงปู่ดูนะหกร้อยจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่นี่ เป็นแบบนี้จ้ะพี่วัดช่องแคนะพี่นะนี่ข้างหลังมีรอยจานเลือนลางแล้วจ้ะพี่แต่พี่จ๋านี่สวยงามนะจ้ะพี่ อ่าหกร้อยจ้ะพี่พี่นี้หกร้อยจ้ะพี่จ๋าท่ากระดานจ้ะพี่ท่ากระดานนะนี่เป็นพระพิฆเนศนะเป็นท่ากระดานนะพี่นะ นี่กูวัด กูฝีสวัสดิ์นะพี่นะเป็นสนิมแดงนะพี่ดูดิ สวยงามมากเลยหกร้อยจ้ะพี่หกร้อยพี่นี้ลดสุดๆเลยหกร้อยนะพี่ป่ะพี่ป่ะไปไปที่องค์ละเก้าร้อย เก้าร้อยก่อนนะจ๊ะพี่เก้าร้อยนะจ๊ะพี่นี่ นี่นะคะพี่เป็นงานะคะพี่ งานะพี่เลี่ยมบาร์แบบนี้เรียบร้อยอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ได้มาเพิ่งคัดออกมานะคะพี่มีสองชิ้นเก้าร้อยเช่นกันประกันงานะคะพี่เป็นงานะไม่ใช่เขี้ยวนะเป็นงาอ่าอันนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่โคชสารนะคะพี่ราคาเก้าร้อยไม่ลดแล้วนะคะพี่ต้องขออภัยนะเก้าร้อยไม่ได้ลดแล้วนะจ๊ะพี่จ้ะเก้าร้อยจ้ะมีสองชิ้นนะคะพี่เขี้ยวหมูตันจ้ะพี่เขี้ยวหมูตันนะจับกระเช้าเงินนะพี่นะเป็นของเก่าเลยพี่นี่ ชิ้นใหญ่สวยงามเลยพี่เก้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่เก้าร้อยเช่นกันนะคะพี่เก้าร้อยเขี้ยวหมูตันนะคะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะจันลอยจ้ะพี่จันลอยนะคะพี่แต่เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่มีจานสวยงามนะหลวงปู่ทิมนะพี่นะ จ้ะพี่เก้าร้อยเช่นกันนะคะพี่ใส่ตลับทองจิวเวลรี่นะคะพี่มีจานสวยงามเลยเก้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่จ้าพี่ต่อมานะคะพี่มาชมนี่ค่ะคดนะคะพี่นอแรดนะคะพี่เก่ามากโบราณมากจนกลายเป็นหินแบบนี้นะคะพี่ กลายเป็นหินแบบนี้เลยนะคะพี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ค่ะเก่าเดิมๆแบบนี้เลย ได้มาใหม่นะคะพี่อันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์เลย หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่สวยงามค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่จ้าเหลือสองชิ้นนะสองชิ้นนะจ๊ะพี่ อ่าเหลือชิ้นเดียวขออภัยค่ะนี่จ้ะเป็นสิงตาไฟนะจ๊ะพี่นี่สามขวัญตาไฟแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นงานะคะพี่นี่ เป็นงานะประกันงานะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย สวยงามมากค่ะพี่อันนี้เป็นขนาดที่ขยายนะคะพี่ถ้าย่อลงมาจะเป็นแบบนี้ตัวใหญ่นะพี่นี่ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่สวยมากเลยค่ะพี่ฉ่ำๆเลยนะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สองศูนย์เจ็ดนะพี่กราบขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ที่สำคัญนะคะพี่พี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนัดเอาไว้นะคะเวลาที่นัดทำคลิปจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่ฝากอีกหนึ่งชิ้นค่ะพี่ขออภัยเนาะฝากอีกหนึ่งชิ้นเนาะเป็นพระสมเด็จจ้ะพี่สมเด็จนะ อ่าวัดกัลยานะพี่นะ พี่ทราบมาว่าเป็นวัดกัลยานะพี่นะนี่พี่ชอบไหมถ้าพี่ชอบนะเจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ราคาเบาๆเจ็ดร้อยมีหลายองค์เลยนะคะพี่เนี่ยในหนึ่งปึกมีหลายองค์เลยเขาเรียกเป็นสมเด็จแบบนี้นะคะพี่เป็นพระปึกแบบนี้เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่สำหรับ อี พี นี้เน้นย้ำพี่อีกครั้งนะคะจำ อี พี ให้นัดหน่อยนะคะพี่โทรหานัดนะคะถ้าไม่รับสายนัดจะโทรกลับพี่นะคะพี่ค่ะพูดไม่เพราะพูดไม่น่ารักพูดไม่สุภาพพูดไม่ถูกใจขออภัยไว้ณที่นี้นะคะพี่กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ